สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามช่อง Director Silapachai มาโดยตลอดนะครับ วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวันครับ วันนี้ผมมีเรื่องซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง ถ้าพลาดแล้วก็อีก 7 ปีครับกว่าจะกลับมาให้เราได้เห็นอีกครั้งหนึ่ง มันคือเรื่องอะไรเดี๋ยวเราติดตามกันนะครับ สุริยุปราคาวันคริสต์มายัน ปรากฏการณ์ที่พร้อมกลับมาให้คนไทยได้ชมในวันที่ 21 มิถุนายนนี้ สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติหรือสดร.ได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook นาริสสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ ว่าในวันที่ 21 มิถุนายนนี้ ชมสุริยุปราคาบางส่วนในวันคริสต์มายัน กลางวันยาวนานที่สุดในรอบปีในวันที่ 21 มิถุนายน 2563 นี้ จะเกิดปรากฏการณ์สุริยุปราคาวงแหวน แนวคลาดวงแหวนพาดผ่านสาธารณรัฐแอฟริกากลาง คองโก เอธิโอเปีย ตอนใต้ของปากีสถาน ตอนเหนือของอินเดีย และสาธารณรัฐประชาชนจีน ส่วนประเทศไทยเนี่ยจะเห็นเป็นสุริยุปราคาบางส่วน ดวงจันทร์จะบดบังดวงอาทิตย์เพียงบางส่วนทำให้มองเห็นดวงอาทิตย์ว้าวแหว่ง สังเกตได้ในช่วงเวลาประมาณ 13 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย ซึ่งดวงอาทิตย์จะว้าวแหว่งมากที่สุดในเวลาประมาณ 14 นาฬิกา 49 นาที สังเกตได้ทุกภูมิภาคของประเทศไทย ในแต่ละภูมิภาคเนี่ยเราก็จะมองเห็นดวงอาทิตย์ที่ว้าวแหว่งมากน้อยแตกต่างกันดังนี้นะครับ ภาคเหนือเนี่ยดวงอาทิตย์จะถูกบดบังมากที่สุดที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายประมาณ 63% ที่กรุงเทพมหานครดวงอาทิตย์จะถูกบดบังประมาณ 40% ส่วนภาคใต้ดวงอาทิตย์จะถูกบดบังน้อยที่สุดที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาประมาณ 16% ที่สงขลาบ้านเราก็คงจะมองเห็นได้ชัดนะสุริยุปราคาเนี่ยเป็นปรากฏการณ์ที่ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และโลกโคจรมาอยู่ในแนวเดียวกัน มีดวงจันทร์อยู่ตรงกลาง เมื่อสังเกตจากโลกเนี่ยก็จะเห็นดวงจันทร์เนี่ยเคลื่อนมาบดบังดวงอาทิตย์สำหรับสุริยุปราคาบางส่วน ก็เกิดจากโลกดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ไม่ได้เรียงกันอยู่ในแนวเดียวกัน ดวงจันทร์จึงบดบังดวงอาทิตย์เพียงบางส่วนเท่านั้นทำให้มีเพียงเงามัวของดวงจันทร์ทอดผ่านพื้นผิวของโลก ซึ่งจะเห็นดวงอาทิตย์ถูกดวงจันทร์บดบังเพียงบางส่วนเท่านั้น สำหรับผู้ที่สนใจปรากฏการณ์ดังกล่าวนี้ครับ ห้ามสังเกตด้วยตาเปล่าเป็นอันขาด เราต้องใช้แว่นกันแดด ฟิล์มเอ็กซเรย์หรือแผ่นซีดี เนื่องจากว่าแสงอาทิตย์เนี่ยสามารถทำลายเซลล์ประสาทตาจนตาบอดได้ ควรสังเกตผ่านอุปกรณ์เฉพาะ ที่มีคุณสมบัติกรองแสงได้อย่างปลอดภัย เช่น แว่นดูดวงอาทิตย์ ซึ่งทำจากแผ่นกรองแสงโพลิเมอร์ดำ แผ่นกรองแสงอลูมิเนียมไมล่า กระจกผ่านกรองแสงสำหรับหน้ากากเชื่อมโลหะเบอร์ 14 หรือมากกว่านั้น และอุปกรณ์สังเกตการดวงอาทิตย์ทางอ้อม เช่น การดูเงาของดวงอาทิตย์ผ่านฉากรับภาพ หรือใช้หลักการของกล้องรูเข็ม ซึ่งเป็นวิธีการที่ปลอดภัยไม่เกิดอันตรายต่อดวงตา และยังสามารถดูปรากฏการณ์ดังกล่าวได้ทีละหลายคน หากสังเกตการผ่านกล้องโทรทัศน์ ต้องเป็นกล้องโทรทัศน์ที่ติดฟิล์มกรองแสงดวงอาทิตย์เท่านั้น เนื่องจากกล้องโทรทัศน์ที่มีเลนส์รวมแสง ทำให้แสงอาทิตย์เนี่ยทวีกำลังมากยิ่งขึ้น เป็นอันตรายแก่ดวงตาของเราได้สำหรับปรากฏการณ์สุริยุปราคาครั้งต่อไปที่สามารถสังเกตได้ในประเทศไทย คือสุริยุปราคาบางส่วนในวันที่ 2 สิงหาคม 2570 ซึ่งต้องรออีก 7 ปีต่อจากนี้เลยทีเดียว แต่นั้นพวกเราทุกคนต้องไม่พลาดนะครับ วันที่ 21 วันพรุ่งนี้เนี่ยเราจะต้องคอยดู ปรากฏการณ์ธรรมชาติสุริยุปราคา บางส่วน อย่างไรก็ตาม นอกจากจะเกิดปรากฏการณ์สุริยุปราคาบางส่วนแล้ว ยังเป็นวันคริสต์มายัน คือวันที่กลางวันยาวนานที่สุดในรอบปี ดวงอาทิตย์จะขึ้นทางทิศตะวันออกไปทางเหนือมากที่สุด และตกทางทิศตะวันตกเฉียงไปทางเหนือมากที่สุดเช่นเดียวกัน สำหรับประเทศไทยเนี่ยวันดังกล่าวดวงอาทิตย์จะขึ้นเวลาประมาณ ตี 5:51 นาที และจะตกลับขอบฟ้าเวลาประมาณ 18:47 นาที รวมเวลาที่ดวงอาทิตย์ปรากฏอยู่บนท้องฟ้านานถึง 12 ชั่วโมง 56 นาที เกือบ 13 ชั่วโมง ประเทศทางซีกโลกเหนือนับเป็นวันที่เข้าสู่ฤดูร้อน ประเทศทางซีกโลกใต้ ช่วงกลางวันจะสั้นที่สุดนับเป็นวันที่จะย่างเข้าสู่ฤดูหนาว ในระยะเวลา 1 ปี โลกจะโคจรรอบดวงอาทิตย์ จะเกิดปรากฏการณ์สำคัญที่เกี่ยวข้องกับการขึ้นและตกของดวงอาทิตย์เนี่ยทั้งหมด 4 ครั้งด้วยกัน ซึ่งได้แก่วันคริสต์มายัน คือวันที่กลางวันยาวนานที่สุด วันเหมายัน วันที่กลางคืนยาวนานที่สุด วันวิสันตวิสุวัตและวันสราทวิสุวัต คือวันที่กลางวันและกลางคืนยาวนานเท่ากัน วันสารทวิสุวัต เป็นวันที่กลางวันและกลางคืนยาวนานเท่ากัน ดังนั้นตรงนี้นับเป็นโอกาสดีของเรานะ ถ้ารออีก7 ปีเนี่ยอายุของเราก็เยอะแล้ว สายตาของเราอาจจะฝ้าฟางไปแล้วอาจจะมองไม่เห็น ดังนั้นวันพรุ่งนี้วันที่ 21 มิถุนายนเรามาชมสุริยุปราคาบางส่วนตามเวลาที่ผมได้แจ้งไปแล้ว พบกันใหม่ในรายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ